ว่าข้อยทอดข้อยบ่ได้ใส่เครื่องปรุงเด้อ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้นั่งกินที่ห้องครัวสิมืดนะเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ผ่าก็นำ วันนี้ก็ได้ผัดกะเพราเนื้อเฮ็ดเอง แล้วก็ไข่เยี่ยวม้ากับไข่ดาว ผัดกะเพราเนื้อ ไข่เยี่ยวม้าไข่ดาวเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวสวยหุงงามเลย ไฟอันห้องครัวข่อยมันก็สิบ่แจ้งปานใดเด้อพี่น้อง เปลี่ยนหม่องกินแหน่ ก็สิหกแหน่นะพี่น้องเด้อ นี่ก็หม้ออบหม้อหยังข่อยก็อบไว้แล้วมันฮ้อนก็เลยเอาฝามันออกก่อน <laughs> ช้อนกลางก็บ่มีเด้อพี่น้อง ง่ายๆนะ กินคนเดียว นี่ ไข่เยี่ยวม้านำ ไข่ดาว ไม่ใช่ละไข่ดาว ไข่ดาวสุกโพดเนาะพี่น้อง มาพี่น้องมา ดังกะแซ่บเลย ดังอะไร ถ้ายาวยังแซ่บอยู่ เริ่มนี้เป็นทรมานนี่อันนี้แซ่บ เป็นตุ่มนิดเดียวนี่แสบไปหมดน่ะ ความรู้สึกมัน ชอบเลยพี่น้อง นี่ถ้าไปกินร้านมาได้ผัดเองมา ตอนท้ายทำก็ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ยาก อยู่กับลูกสองคนมันยากแฮง อยากหยอกพ่อนะ คันพ่อถ่ายนี่ก็แล่นมาดับมือถือ ทำไมเนาะ ปิดประตูด้วย อย่าไปชนกล้องพ่อ เดินมาเนี่ย กินไหม เดี๋ยวพ่อทำให้ใหม่ถ้าจะกินน่ะ เดี๋ยวใจเย็น พี่น้อง ไปเอามาให้เพิ่นแล้ว ว่าข้อยทอด ข้อยบ่ได้ใส่เครื่องปรุงเด้อ ร้อนไหม เอาตักกินเองเลยนะลูกนะ ตักกินเองหรือยังไง นะ ตักกินเองเลยนะ เอาวางไว้ตรงนี้ก็ได้ เอาพี่น้อง เอาวางตรงนี้ เอา เอา เอาเด้อพี่น้องเด้อ ง่ายๆ เอา อย่ามานี่กินคือพอกินนี่ นี่กินแบบนี้ ต้องเลียคักขนาดนั้นหรอก ใครสอนให้ยายสอนแบบนั้น เลียคือบ่กิน เอาไข่ให้เอง ตอนนั้นว่าป้อนมาเลยพี่น้อง เอา พ่อสั่งมาทำให้ เอา เอา นี่ถ้าใช้ช้อนใช้แบบนี้นะ พ่อทำให้ดูเนี่ย นี่ ทำแบบนี้นี่ มาเด้อพี่น้องเด้อ แล้ว ก็กินว่ากินนี่แม่ก็โทรมาบอกจะได้รับแม่เนี่ย อร่อยไหม เจ้ามีแฮงเด้อ กินเองก็เหี่ยได้ เจ้าของพี่น้องอาบน้ำดอก อาบน้ำแล้วก็บ่อยากให้เปียก บ่อยากให้สกปรกกันนะ กินเองเป็นอยู่ ไปโรงเรียนก็กินเอง คุณครูว่า งานอยู่เฮียนก็อยากให้พ่อแม่เฮ็ดให้ ไข่เยี่ยวม้าแซ่บดีเนาะ เมื่อว่ากินข้าวก็หลาย ก็ดีแล้ว สองสามจานแล้วกิน เมื่อจานเดียวก็อยากอิ่มเนาะ ค่อยๆ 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 ลูก เนี่ย ยับมา ยับเข้ามา ยับมา พี่น้องเห็น อยากจะป้อนเพิ่นดี อันนี้แบบนี้กินไข่ขาวนำ เฮ็ดแบบมันทอดไข่ดาวมันกินหมดเลย มันต้มบ่กินจักเป็นหยังไข่ขาว พ่อป้อนนะ อันนั้น ไปเรียนก็กินเองเดียว มารู้ มันก็มักอันดำๆ มันนะ ไข่เยี่ยวม้าเนี่ย ไข่แดงมันเป็นไข่ดำนะ เพื่อจะได้ทำความสะอาด